ศิลปะเนี่ย ที่ไม่ได้เป็นธุรกิจก็มี เป็นธุรกิจแล้วก็มีคนงานมี คนมีตอกบัตรเข้ามาทำงานก็เหมือนกับเราตั้งโรงงานนะ แต่นี้ มันต้องเลี้ยงคนเยอะมันก็ต้องมีรายได้เข้ามาจุนเจือ เสร็จแล้วมันก็ไม่เท่านั้นนะ ก็ต้องจ้าง manager มาโปรโมท ต้องมี คนมาโปรโมทคนทำอะไรเพื่อว่ามันเป็นทีมทีมเวิร์ก แต่ผมทำงานศิลปะไม่ได้ทำอย่างนั้นไงไม่มีทีมเวิร์ก คือมันแตกต่างกับคนที่มีลูกน้องที่ต้อง take care มีเงินเดือนเขามาตอกบัตรทำงานให้เรา เราคิดอย่างเดียว แต่มันก็ไม่ใช่คิดอย่างเดียวมันก็ต้องมีจ้าง manager ต้องจ้าง manager ต้องมีการตลาดมีอะไรทุกอย่าง ดังนั้นศิลปะในแนวนั้นน่ะ มันก็เท่ากับสร้างงานสร้างโอกาสให้คนทำงาน แต่มันไม่ใช่เป็นแนวงานไม่ใช่แนวทางที่ผมทำ แล้วผม ไม่ได้มีลูกน้องที่จะมา ไปทำให้เพราะทุกอย่างก็จะทำด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นความสุขไง เป็นความสุขอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องคำนึงว่ามันจะเอาไปขายที่ไหนยังไง คือคนทำงานศิลปะเนี่ย ถ้าคิดจะขาย เป็นเชิงธุรกิจ นี่ธุรกิจศิลปะกับ fine art บางทีมันดูแล้วมันไม่คนไม่ค่อยเข้าใจไง แต่ความสำเร็จของคนก็คือว่าเราต้องขายรูปให้ได้เยอะ เพื่อจะมาเลี้ยงลูกน้อง ให้บริษัทอยู่ได้นี่ไม่ได้รูปบริษัทมันก็มีสองอย่าง นี่งานแนวนั้นนะมันก็จะเป็นงานลักษณะ กึ่งบริษัท นะแต่ผมไม่ได้ผมเดินสวนทางกับอย่างนั้นมา ที่ผมเดินสวนทางก็เพราะว่า เราไม่ได้เป็นหนี้เราไม่ต้องการเงิน ที่จะมาทำนู่นผมก็ยังใช้เก่าๆอยู่ก็ไม่จำเป็น เนี่ยการเป็นศิลปินมันก็มีหลายรูปแบบ แต่ถ้าเรายัง ต้องการนู่นต้องการนี่อยู่เนี่ยมันก็อยู่อีกข่ายหนึ่งเราอยู่ในเครือข่ายนั้นแต่มันไม่ได้เป็นเครือข่ายที่ผมทำไงเพราะว่าผมไม่ได้เป็นหนี้ไม่ต้องการจะ เอาเงินมาทำอะไร